ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าใครที่ยังไม่ได้ไปดู Doctor Strange in the Multiverse of Madness กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของหนังเรื่องนี้ครับ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการที่จะทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงประเด็นสำคัญที่จะเกิดขึ้น หลังจากที่เราไปชม Doctor Strange in the Multiverse of Madness เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนครับหนังเรื่องนี้ยิ่งทำให้จักรวาล เอ็ม ซี ยู ขยายออกไปมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะตัวละครใหม่ๆอย่าง America Chavez ก็มีอนาคตที่สดใสแน่นอนครับ เรื่องราวของเธอจะต้องถูกพูดถึงอีกมากในอนาคตนะครับ หลังจากเราดูจบสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ America Chavez ยังอยู่ที่ Earth หกหนึ่งหก ที่ Kamar-Taj กับ Wong ครับ แล้ว Wong ก็พยายามจะปรับปรุง Kamar-Taj ให้เป็นปกติ ส่วน Doctor Strange นั้นก็ไปผจญภัยกับสาวคนหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือครีอานั่นเองครับ ที่ใน comic นั้นเธอคือแฟนสาวของ Doctor Strange อีกคนหนึ่งนะครับ และเธอก็ยังเป็นหลานสาวของดอมมามูด้วย เรื่องราวน่าสนใจมากขึ้นอีกแล้วครับ ว่าในอนาคตเนี่ย เอ็ม ซี ยู จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ รวมถึงการที่ Doctor Strange มีดวงตาที่สามปรากฏขึ้น ซึ่งดวงตานี้จะมีประโยชน์อย่างไรในจักรวาล เอ็ม ซี ยู นะครับ ซึ่งอัคราก็เคยพูดถึงดวงตาที่สามของ Doctor Strange ในคลิปก่อนหน้านั้นครับ ยังไงก็ไปหาดูได้ครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นกันในเรื่องนั้นก็คือกลุ่มของ illuminati ครับ ที่แต่ละคนเนี่ยขิดกันหมดเลยนะฮะ แต่อย่าลืมนะครับว่านั่นคือจักรวาลอื่นที่ไม่ใช่จักรวาลหลักของเราครับ ซึ่งในจักรวาลหลักของเราจะมีกลุ่ม illuminati หรือไม่ เราต้องมาติดตามเรื่องราวต่อไปของจักรวาลนี้แล้วล่ะครับ ซึ่งอัคราก็มีประเด็นที่สำคัญที่เกิดขึ้นหลังจากดูจบนะครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามคลิปนี้ครับ เรามาพูดถึงฉากตอนจบของหนังเรื่องนี้กันก่อนครับ Doctor Strange จบลงด้วยการที่ Wanda แม็กซิมอฟหรือ Scarlet Witch นั้นได้ทำลายวิหารดาร์คโฮลที่หุบเขาวันเดอร์กอร์นะครับ ซึ่งหุบเขานี้ก็ปรากฏมาใน comic ด้วย ซึ่งเป็นสถานที่ที่กระท้อนนั้นได้เขียนดาร์คโฮลเอาไว้ครับ แน่นอนครับหนังสือดาร์คโฮลทุกแบบที่ถูกคัดลอกมาทั่วจักรวาลหรือทุก Multiverse เนี่ยถูกทำลายไปหมดทุกจักรวาลเลยนะครับ นั่นก็ทำให้ดาร์คโฮลนั้นไม่มีตัวตนอยู่ใน universe นี้แล้วครับ ซึ่งเราก็ต้องขอบคุณ America Chavez ครับที่ได้ทำให้ Wanda มีสติมากขึ้น โดย America Chavez นั้นได้พยายามทำให้ลูกๆของ Wanda ที่อยู่ใน Earth แปดสามแปด นั้นได้ตระหนักถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่ Wanda ได้ทำกับแม่ของเขานะครับ ซึ่งก็ทำให้ Scarlet Witch หรือ Wanda นั้นเนี่ยมีสติระลึกถึงเหตุการณ์ที่ทำและรู้สึกว่าการกระทำนั้นสร้างความกลัวให้กับลูกทั้งสองครับ เพราะฉะนั้นบิลลี่และทอมมี่เนี่ยมีผลต่อจิตใจ Wanda เป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้สติของเธอกลับคืนมา รวมถึง America Chavez ก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นจนสามารถควบคุมพลังในตัวของเธอได้นะครับ หลังจากที่วิหารดาร์คโฮลล่มสลายไปแล้วเนี่ย Doctor Strange กับ Wong ก็พานักเวทหลายๆคนเนี่ยมาบูรณะ Kamar-Taj ขึ้นมาใหม่ครับ พร้อมทั้งฝึก America Chavez ให้มีเวทมนต์ด้วยนะครับ นั่นก็ทำให้ผมคิดต่อไปเลยนะครับว่านอกจากเธอจะมีพลังในการข้าม Multiverse ไปมาแล้วเนี่ย ต่อไป America Chavez อาจจะเป็นสายเวทรวมอยู่ในตัวของเธอครับ เรียกได้ว่าพลังของเธอในอนาคตน่าจะมีมากกว่าที่เราเห็นในหนังเรื่อง Doctor Strange ภาค สอง นี้ครับ ส่วน Doctor Strange นั้นนะครับ ผลจากการใช้ Darkhold ทำให้เขานั้นสามารถมีดวงตาที่ สาม ปรากฏขึ้นครับ แต่ผลพวงจากการข้าม Multiverse นั้นเนี่ย มันทำให้เกิด Incursion ครับ มันทำลายสมดุลของ Multiverse ที่เกิดขึ้นนะครับ ไปสู่ปัญหาที่เกิดขึ้นในจักรวาลต่อไปครับ การชนกันของ Multiverse เนี่ยอาจเกิดการทำลายล้างของจักรวาลในอนาคต ดังนั้นเนี่ยจึงทำให้เราเห็นการปรากฏตัวของ Clea มาในตอน End Credit นั่นเองครับ ซึ่ง Clea ก็ได้พา Doctor Strange ไปแก้ไขเหตุการณ์ Incursion นี้ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราต้องติดตามในอนาคตครับ ประเด็นต่อมาครับทำไม Doctor Strange ถึงมีดวงตาที่ สาม แน่นอนครับ Doctor Strange หาทางที่จะต่อต้าน Wanda ไม่ได้ครับ นอกจากที่จะศึกษา Darkhold เหมือนกับ Wanda รวมถึงพยายามที่จะช่วยสาวน้อย America Chavez เพราะว่าพลังของเธอนั้นกำลังจะถูก Wanda เอาไปนั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งที่ได้เรียนรู้มาก็คือ ก่อนที่ Doctor Strange ของเราจะมีดวงตาที่ สาม เนี่ย Sinister Strange เคยใช้ Darkhold มาก่อน นั่นก็ทำให้ Sinister Strange มีดวงตาที่ สาม นั่นเองนะครับ พูดง่ายๆคือ Darkhold เนี่ยเป็นเวทมนต์ดำที่มีความแข็งแกร่ง และก็สามารถทำลายจิตใจของผู้ที่ใช้ บิดเบือนความเป็นจริง และก็ยังส่งผลร้ายที่ไม่ดีไม่ว่าทางใดทางหนึ่งครับ แต่ถ้าจะวิเคราะห์กันจริงๆเนี่ย Wanda ก็ใช้ Darkhold แต่ทำไม Wanda ไม่มีดวงตาที่ สาม ถูกไหมครับ นั่นก็หมายความว่าดวงตาที่ สาม ดวงนี้เนี่ยเกิดมาจากผลพวงของการที่ Doctor Strange มี Eye of Agamotto ครับ ผนวกกับการใช้ Darkhold ทำให้ดวงตาที่ สาม สามารถปรากฏขึ้นบนหน้าผากของเขาได้ง่ายนั่นเองนะครับ ซึ่งใน comic เนี่ยการที่ดวงตาที่ สาม ปรากฏขึ้นเนี่ยจะต้องมาจากจิตใจที่บริสุทธิ์ แล้วเปิดตาออกมาเพื่อเผยความจริงอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงหน้านั่นเองนะครับ แน่นอนครับ เรื่องราวที่ Doctor Strange พยายามจะใช้ Darkhold และทำให้เกิดดวงตาที่ สาม ผนวกกับการมี Eye of Agamotto นั้น จิตใจของเขาณขณะนั้นไม่ได้ประสงค์ร้ายต่อใครครับ เพราะว่า Doctor Strange พยายามจะช่วย America Chavez พยายามจะหยุด Wanda และก็พยายามจะช่วย Multiverse ที่เกิดขึ้นไม่ให้ถูกทำลายไปมากกว่านี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจตนาของ Doctor Strange เป็นความตั้งใจดีของเขา และดวงตาที่ สาม นี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อเขาในอนาคต ซึ่งเราต้องมาติดตามกันต่อไปครับ ประเด็นต่อมาครับ มีคำถามนี้ถามมาเยอะมากว่า Scarlet Witch จะตายจริง ๆ หรือไม่ หลังจากที่เราได้เห็น Scarlet Witch ได้ทำลายวิหาร Darkhold ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เธอก็พังโครงสร้างทั้งหมดทุกอย่างเหมือนจะตกลงมารวมใส่เธอครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเธออาจจะไม่ตายง่ายขนาดนั้นครับ ผมยังตายตามไม่หลับถ้าผมยังไม่ได้เห็น Wanda หรือ Scarlet Witch พูดคำว่า no more mutant ใน เอ็ม ซี ยู นะครับ อย่างหนึ่งก็คือถ้าเรายังไม่เห็นศพเธอเนี่ย เราก็ยังยืนยันไม่ได้ว่าเธอตายครับ อันนี้เป็น trick เล็ก ๆ ที่หลาย ๆ คนดูหนังก็จะทราบดีครับ เพราะว่าถ้าเสียชีวิตจริง ๆ เนี่ยก็จะเห็นศพต่อหน้าอย่างชัดเจนเหมือนกับแก๊ง illuminati ที่ขิดไปเกือบทุกคนนะครับ และอีกอย่างเนี่ย เอ็ม ซี ยู จะเล่นเรื่องราวของเธออีกมากครับ เธอมีความทรงพลังเกินกว่าที่จะเยียวยาได้แล้วครับตอนนี้ ซีรีส์ Agatha Harkness หรือ House of Harkness เนี่ยก็จะมีให้เราได้เห็นในอนาคต ซึ่งอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเธอด้วยนะครับ ยังไงแล้วเนี่ยเธอยังอยู่กับ เอ็ม ซี ยู ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมมั่นใจมากๆ ซึ่ง Scarlet Witch อาจจะไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง หลังจากที่เธอนั้นเนี่ยได้ทำลายวิหาร Darkhold มาแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเธอก็ได้เรียนรู้อะไรมากมาย สิ่งที่เธอทำพลาดไปคือการคือการที่ทำให้เธอนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างยิ่งใหญ่ และเราต้องมาดูกันต่อว่า เอ็ม ซี ยู จะมีหนังเดี่ยวให้เธอตามข่าวลือที่ออกมาหรือไม่ครับ ประเด็นต่อมานะครับทำไม America Chavez ยังอยู่ที่ Earth หกหนึ่งหก หรือจักรวาลหลักของเราครับ ซึ่งในตอนท้ายเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเธอกำลังฝึกเวทมนต์ที่ Kamar-Taj อยู่ครับ ซึ่งเธอก็ได้เรียนรู้ถึงขอบเขตความสามารถของเธอและก็วิธีการควบคุมพลัง หลังจากที่อยู่บน Kamar-Taj ได้นะครับ เมื่อเธอมีเวลาฝึกฝนตรงนั้นเนี่ยพลังของเธอก็สามารถใช้ได้ถูกที่ถูกทางมากขึ้น และแน่นอนครับ สิ่งที่ทำให้เธออยากจะอยู่ Earth หกหนึ่งหก เพราะว่าเธอโชคดีมากๆที่มาเจอ Doctor Strange ใน Earth ของเรานั่นเองนะครับ เธอรู้สึกประทับใจในความเป็น Doctor Strange ของ Earth หลัก ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับว่าเราอาจจะได้เห็นเธอปรากฏตัวอีกครั้งในภาพยนตร์เรื่องต่อไป หรือในซีรีส์ของทาง Marvel นั่นเองนะครับ ความตั้งใจของเธออีกประการหนึ่งก็คือเธอต้องไปค้นหาแม่ของเธอที่หายไปในจักรวาลอื่น ซึ่งเธอสันนิษฐานว่าแม่ของเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับ แต่ในเรื่องราวก็ยังมีสัญญาณว่าแม่ของเธอยังมีชีวิตอยู่ รวมไปถึงในอนาคตเนี่ย Young Avengers จะเกิดขึ้นหรือไม่เนี่ย แต่ เอ็ม ซี ยู ก็พยายามวางตัวละครใหม่ๆ ตามซีรีส์ตามหนังที่เกิดขึ้นมามากมายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปร่างของ Young Avengers ก่อตัวขึ้นมามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยังเหลือฮีโร่ตัวอื่นๆที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผยหรือนำเสนอออกมาครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรอกันอีกนิดนึงครับ เราจะได้เห็น Young Avengers เป็นภาพยนตร์หรือเป็นซีรีส์ออกมาให้เราได้ชมกันอย่างแน่นอน อาจจะอีก สองถึงสาม ปี หรือไม่แน่นะครับ ข่าวดีตรงนี้เราอาจจะได้ชมกันเร็วๆนี้ก็เป็นได้ครับ อย่างที่ผมบอกครับว่า America Chavez เนี่ยเป็นตัวละครที่มีอนาคตที่ไกลมาก เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากหลังจากที่ได้ชมหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ย เธอก็คือตัวละครอีกคนหนึ่งที่สามารถชูโรงใน เอ็ม ซี ยู ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า Marvel Studio จะดันเธอเนี่ยก็สามารถทำได้แน่นอนครับ ประเด็นต่อมาครับ การปรากฏตัวของแม่มดเคลียร์ใน End Credit เนี่ยนะครับ มีความสำคัญอย่างไรต่อ เอ็ม ซี ยู ของเราครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าตัวละครตัวนี้มาได้อย่างไรนะครับ ซึ่งข่าวที่ออกมาก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการพูดถึงตัวละครตัวนี้มานานแล้วครับว่าอาจจะมาปรากฏในหนังเรื่องนี้ End Credit ก็ทำให้เราได้สมหวังแล้วละครับว่าคลีอาปรากฏขึ้นมาแล้ว ซึ่งเธอก็ออกมาจาก portal นะครับ พยายามตามหา Doctor Strange เพราะว่าเขาเนี่ยได้สร้างผลของการ Incursion ก่อให้เกิดความวุ่นวายของ Multiverse นั่นเองครับ ซึ่งเรื่องราวนั้นอาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ Secret War ในอนาคตครับ และเธอก็เป็นหลานของดอมมามู แล้วก็เป็น Sorcerer Supreme ในมิติของ Dark Dimension ด้วยครับ รวมถึงยังเป็นคนรักและก็แต่งงานกับ Doctor Strange ด้วย เรื่องราวทั้งหมดนี้ใน comic เนี่ยอาจจะมีการดัดแปลงในอนาคตนะครับ แต่โครงเรื่องผมว่ามันไม่ต่างจากตรงนี้แน่นอนครับ ความสามารถของเธอนั้นเนี่ยสามารถสร้างภาพลวงตาได้ เคลื่อนย้ายควบคุมจิตใจผู้คนได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีอะไรที่น่าตื่นเต้นอีกแน่นอนในอนาคตของ เอ็ม ซี ยู ครับ การมาของ Clea ใน เอ็ม ซี ยู นั้นทำให้เราได้รู้ว่าเรื่องราวของ Multiverse เนี่ยยังมีความเกี่ยวข้องกับจักรวาล เอ็ม ซี ยู อีกมากนะครับ และเราต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่าความสัมพันธ์ของ Clea กับ Doctor Strange นั้นจะเป็นอย่างไรในอนาคตครับ ประเด็นต่อมาครับ หลังจากที่เราได้ชมเนี่ยมีการบอกว่า Doctor Strange จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็สงสัยครับว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่กลับมายังไงนะครับ โดย เอ็ม ซี ยู ก็ไม่ได้ระบุว่าจะมีอะไรต่อไปที่ Doctor Strange จะมีเหตุให้กลับมา หรืออาจจะเป็น Avenger ห้า ก็ได้นะครับ ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ แต่ทางสตูดิโอก็บอกว่าเราจะไม่อยากทำทีม Avenger แล้ว อาจจะเป็นการนำเสนอทีมอื่นๆที่เกิดขึ้นใน เอ็ม ซี ยู ก็เป็นได้ครับ ไม่แน่อาจจะมี Midnight Sun ที่มีความเกี่ยวข้องกับซีรีส์ Moon Knight หรือเปล่า เกี่ยวข้องกับ Blade หรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องมาดูกันในอนาคตครับ เพราะว่า plan ของ เอ็ม ซี ยู มีมากเหลือเกินครับ หรืออาจจะมีหนังเรื่อง Doctor Strange ภาค สาม ในอนาคต อันนี้ก็เป็นได้นะครับ แต่ผมมองว่าอาจจะไปแจมกับทีมอื่น หรืออาจจะเกิดทีมใหม่ที่เกิดขึ้นใน เอ็ม ซี ยู ครับ ซึ่งเรื่องราวพวกนี้เป็นแผนในอนาคตของ เอ็ม ซี ยู ที่ไม่มีใครสามารถตอบได้อย่างชัดเจนนะครับ แต่ผมมองว่า Doctor Strange จะต้องไปผจญภัยกับ Clea หรือไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกันระหว่างสองตัวละครนี้ครับ ยังไงแล้วเนี่ยเราก็ต้องติดตามกันต่อไปเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ ประเด็นต่อมาเนี่ยมีหลายคนบอกว่า Doctor Strange อาจจะเป็นวายร้ายหลังจากที่เขาได้ใช้ Darkhold ครับ ซึ่งถ้ามองดีๆเนี่ยคนที่ใช้ Darkhold มาแล้วเนี่ยมีความมืดมนทางจิตใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wanda เอง เธอก็เป็นวายร้ายอย่างชัดเจนในหนังที่เกิดขึ้น หรือ Sinister Strange เองเนี่ยหลังจากที่เขาใช้ Darkhold รูปลักษณ์ของเขาก็ดูเหมือนเป็น Doctor Strange วายร้ายเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Doctor Strange ของเราอาจจะมีมนต์มืดแฝงอยู่ในตัว เพราะว่าถ้าเขาควบคุมมนต์มืดตรงนี้ไม่ได้ก็อาจจะครอบงำจิตใจเขาได้เช่นกันนะครับ ซึ่งนิสัยจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนที่นิสัยดีมีเมตตา แล้วก็พยายามช่วยเหลือผู้คนมาโดยตลอดครับ เป็นไปได้ว่าเงามืดตัวนี้จะสะท้อนสิ่งที่เขาเป็นในอนาคต เหมือนกับ Sinister Strange ก็เป็นได้นะครับ แต่ผมมองว่า เอ็ม ซี ยู อาจจะไม่ทำเรื่องราวพวกนี้ให้มีความคล้ายคลึงกันมากนักครับ มันต้องมีอะไรที่มากกว่านี้แน่นอน อิทธิพลของ Darkhold รวมถึง Eye of Agamotto ที่เขามีอยู่นั้น ส่งผลให้เขามีดวงตาที่สามเกิดขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปครับ มาพูดถึงทีม illuminati ในอนาคตของ เอ็ม ซี ยู กันบ้างครับ สิ่งที่หนังเรื่องนี้นำเสนอมาเนี่ย ทีม illuminati ขิดกันเกือบทุกคนนะครับ ยกเว้น Mordo ครับ ที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ ซึ่งพวกเขาก็อยู่ใน Earth แปดสามแปด ถูกไหมครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะไปดูเนี่ย ผมก็มีความคาดหวังว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงที่ทำให้เกิด X-Men เพราะว่ามี Professor X มาร่วมอยู่ในทีมนี้ หรืออาจจะมีการนำเอา Inhuman มาปัดฝุ่นพูดถึงใหม่ และก็ที่สำคัญการปรากฏตัวของ Mister Fantastic เนี่ย ทำให้เรามีความคาดหวังว่าเราจะได้เห็นทีม เอฟ โฟร์ หรือ Fantastic Four ในอนาคต จากความเชื่อมโยงจากหนังเรื่องนี้นะครับ แต่ก็ให้พูดนะครับ เมื่อเราไปดูแล้วเนี่ยความคาดหวังตรงนั้นหายไปหมดเลยครับ เพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นใน Earth อื่น ไม่ได้เกิดขึ้นใน Earth หกหนึ่งหก ของเรา Captain Carter เองก็ตายอย่างอนาถจริงๆฮะขาดไปครึ่งท่อนแบ็กโบลเองเนี่ยถูกลบปากออกไปทำให้เขาตายในนะฮะ พลังของเขาสะท้อนกลับมาทำลายตัวเขาเองครับ กัปตันมาเวลใน Earth แปดสามแปด ก็ไม่สามารถต้านทานพลังของ Scarlet Witch จาก Earth หกหนึ่งหก ได้นั่นเองครับ รวมถึง Mister Fantastic ที่ตายกลายเป็นเส้นสปาเกตตี้ไปเลยฮะ แล้วที่น่าเสียดายที่สุดก็คือ Professor X ครับ โดนหักคอเสียชีวิตแบบน่าอนาถจริงๆครับ ทั้งหมดนี้นะฮะทำให้ความคาดหวังในอนาคตที่จะเชื่อมโยงต่อไปนั้นจบสิ้นหมดเลยครับ เหลือแต่ Mordo ครับ เขาจะมีผลพวงต่อจักรวาลอื่นใน เอ็ม ซี ยู ต่อไปอย่างไรนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยผมมองว่า เอ็ม ซี ยู เชิญนักแสดงพวกนี้มาเพื่อเป็นแค่นักแสดงรับเชิญ สังเกตดีๆนะครับว่าสิ่งที่เขาจะปูทางต่อไปเนี่ยจะไม่ใช่นักแสดงค่าตัวแพงๆ หรือนักแสดงแม่เหล็กสำคัญที่เอามาชูโรงครับ จากที่ดูมาเกือบหลายๆเรื่องแล้วเนี่ยนักแสดงดังๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้อยู่กับเรานานครับ แต่นักแสดงที่เขาปูทางมาตั้งแต่ต้นเนี่ยจากนักแสดง no name นักแสดงระดับที่ไม่ดังมาก ปูทางไปเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นแม่เหล็กสำคัญของ เอ็ม ซี ยู ต่อไปครับ ประเด็นสุดท้ายครับ หลังจากที่ Doctor Strange ภาค สอง จบไปเนี่ย มันจะมีความหมายต่อไปยังไงในอนาคตของ เอ็ม ซี ยู นะครับ โดยสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็คือการเกิด Incursion ครับ Incursion นั้นทำให้ สอง จักรวาลมีการซ้อนทับกันหรือมีการชนกันนะครับ นั่นก็คือ Earth แปดสามแปด กับ Earth หกหนึ่งหก สอง จักรวาลนี้จะมีผลต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้น Clea ต้องออกมาเพื่อพยายามมาแก้ไขการเกิด Incursion ตรงนี้ครับ นี่คือปมหนึ่งที่ต้องได้รับคำตอบในอนาคตนะครับ สิ่งที่คาดว่าจะมีความเกี่ยวข้องกันก็คือ Ant-Man and the Wasp Quantumania ครับ ซึ่งก็จะมีการนำเสนอตัวละครที่ชื่อว่า Kang the Conqueror ออกมาให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่ง Kang the Conqueror ก็คือตัวแปรหนึ่งที่เราเคยเห็นมาแล้วในซีรีส์โลกิ นั่นก็คือ He Who Remains นั่นเองครับ ผู้ที่สร้าง ที วี เอ และก็ถูกซิลวี่ครับ Variant โลกิที่เป็นผู้หญิงได้สังหารเข้าไปในตอนท้ายนะครับ ซึ่งก็ทำให้นี่คือต้นเหตุของการเกิด Nexus Event หรือการแตกแขนงของไทม์ไลน์เกิดขึ้น แทนที่จะมี Secret Timeline เส้นเดียวนั่นเองครับ ผมมองว่าหนังเรื่อง Ant-Man Quantumania เนี่ยนะครับ อาจจะเป็นการรวมพลของฮีโร่อีกครั้งหนึ่ง หนังอาจจะใหญ่มากเลยนะครับ และอาจจะมีการแก้ไขจุดที่เราเรียกว่าเป็นการ Incursion ของการประจนภัยกับ Doctor Strange และก็ Clea ครับ ซึ่ง Incursion นี้จะนำไปสู่เหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นอีเวนต์ใหญ่มากๆ นั่นก็คือเหตุการณ์ Secret War นั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ ตาม comic เนี่ย จะมีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่สร้างมาจากซากของการ Incursion ครับ นั่นก็คือ Battle World นั่นเองครับ แล้วหลังจบเหตุการณ์นี้ก็จะไม่มีใครจำการต่อสู้พวกนี้ได้นะครับ เป็นความลับที่เกิดขึ้นตามชื่อ Secret War นั่นเองครับ ถือได้ว่านี่คือแผนการที่ เอ็ม ซี ยู วางหมากเอาไว้นะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเดาอะไรได้ยากว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตครับ เราจะต้องชมต่อไปใน Thor Love and Thunder Wakanda Forever The Marvel ด้วยนะฮะ รวมถึง Ant-Man Quantumania หนังที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ คือเรื่องราวที่ประติดประต่อกันครับ ไม่ใช่แค่หนังนะครับ ซีรีส์ด้วยครับ ซีรีส์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากจบซีรีส์ Moon Knight แล้วก็คือ Miss Marvel She-Hulk นะฮะ Secret Invasion ครับ โอ้โห เต็มไปหมดเลยครับกับ เอ็ม ซี ยู ของเรา เรียกได้ว่า Kevin Feige วางรากฐานจักรวาลนี้มาอย่างดีมากๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคนดูก็ต้องทำหน้าที่มาดูจักรวาลนี้กันต่อไปครับ ก็เป็นว่านี่คือทั้งหมดทั้งมวลของประเด็นที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราไปชมหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับหนังเรื่องนี้เนี่ยสามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้ากระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ